มาเด้อ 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 กินยา ชีวิตติดยา เรามันก็คนอย่างเงี้ยละ เราอันเป็นโรคประจำตัวเนาะ กินยาเด้อ ฉันจะกินยาแล้วเด้อ อย่าพูดอะไรขัดอะไรซ้อนเขานะ นะ ยาเป็นผักเองเนาะ อันนี้ยาบำรุง อันนี้ยากันชักเกร็งเนาะ มันร้อน อะไรติดฟันนะ เนื้อติดฟันเด้อ ขออนุญาตแคะเด้อ <laughs> แล้ว พอ อันนี้พอจบกันเอง ก็จบยังอ่ะ เอา ขอจบกันเพียงเท่านี้แหละ